กับสบายดียางพ่สาวพี่น้องบ่อสาวบันไดแล้วเนาะสวยแล้วตอนนี้กัจะตกใจเลวพี่น้องงานสลัดนะคนล้าหลายบบแมนงานดองเนาะแต่ว่าเหตุบุญอานาสังกฐานพระเขาเรือบุญนั่นแหละพี่น้องก็คือเด็กหน่อยนะเขาจะวันลูกล้านแหละพี่น้องเลยแลนวาวละเห็ุวาวตกลงของถาดโพถะาแล้วก็เลยแบบเขานําไปดึงพี่น้องไปดึงแล้วปทินิะมันสังใดนะมันขาดบ่แล้วมันปลายถาดเราก็เลยแบบตกลงกระแตกพี่น้องเลย ขันชีวาขาดครึ่งกะปลายปนัไปไป่นแหละพี่น้องขาดอี่แม่ก็เลยว่าเหต้นน้ำบอเถาแล้วก็นใหญ่กระดูกแม่เถามาอยู่นั่นก็ก็บดเถาเลยก็เลยเหตุบุญเพื่อนพี่น้อง้อน,นีนะไปทุกคนไปเบ่งบรรยากาศเห็นแล้วก็หลาก็จิไปอันจอบอ้ายพ่อเพิ่นบวชเป็นยาคููแล้วพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ห้องมอสวรรค์ผู้เป็นว่าสบายแห้งขาจาว่าปอดอักเสบนะพี่น้องก็คือแบบเฮ้ากั ว่ากับเพิ่นไปแล้วเมื่อวานนี่สิเฮ็ดนะก็เลยเฮ็ดให้มันแล้วเนาะพี่น้องก็สิไปต่ออีกเนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศทุกคนพอบักกอนขึ้นเอามัาวพี่น้องเฮ็ดอันขาต้มตัดเยบ่ยามกเดียวนําบ่ยเอามกเดียวระวังเด้อมันมันอยู่บ่กราบมันเนาะ นี่บอยเนี่ยเอาตัวเดียวนี่เออมันหมันบอยบอยเนี่ยปานเหิบสซค้าไว้เซยเก่งดีเอาก็เดี้ยวว่าแล้วจีทิ่มลงสั่งเห็ดอ๋อลุดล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 ุดมาเอากรเดี้ยวป่าเออไอเดียดีดีไปเอาก็เดี้ยวว่าจอดจีทิ่มลงเด้ เออแป๊บหนึ่งเด้อดเอาหลอดเออขายขีดแล้หอ่อแฉนตักลงมาเชยฝักข่าแล้วก็เห็ดเป็น <c oughs> <c oughs> แล้วไปถิ่มได้แล้หอ่อนตอดลงมาเลยแ<อ>ม่ครัวพี่น้องแม่ครัวบ่แม่นงานดองได้อันนี้งานบุญงานทางการทากนการจะนอยชิตโตแกะว่าง,งานดองผูดได้งา,านดองเนี่ยมันถนอดตักงามได้เนาะตักงามได้แกงไม่ต้มไก่ เราบอกเราเวทก็ไกล้กันแล้มันยากจะคืนให้กยาไปใส่ตุ่มเอาบอกรือว่าสอนเอาจะตุ mhm. ม่มบอกเบื่อเอิดเบื่อเอินจะไปใส่ตุ่มของเรากันข้าวเจ้าแตงห่อสักอันิี่จาพี่น้องแตกะตอนนี้กะถาแตงหอกับยาครูมาเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงเป็นไรพี่น้อง ข้าเจ้ายังเห็ดพาระแล้วได้พี่น้องออออกันเคยเคยนเก็ทานวัดน,นโโดนี่นะอันผ่าพอเถ้าตัวมันหักลงน,นละข้ากจยังงงอยู่พี่น้องเสื่อมกว่าเากี่ยวถี่สื่อมันขึ้นรุดออกมันมัน,ม,นมันบบมีปูนอนะัน่นบ่อันหลัดสื่อมาแล้เขาเจ้าเอายาแนวไงข้าเจ้าเอายาแนวติดใ่มันหักง่ายปหนัดพาะได้หลัดสื่อตัวใหม่มาตายตัวนี้ งงคือกันเนะาะฮักร้ายเหมือแล้วพี่น้องแต่ว่าอันย่าพ่อเนบริยูในวัดนะกะเ็เลยแบบว่าบริเหตุนะนะก็เลยแบบมือดีแ้ะบริยูก็เลยได้เหต่ยคูยยก่กายอยู่ห้องมองพี่น้องเนบริสบายเฮ้ที่แล้วงานเนีออน่ยคือสี่อันไปสวปรรค์หมดและเป็นเขยื่อนยังกป็ปาะปอดอักเสบนะพี่น้องหายใจบรไดเนาะปอดวานขึ้นเน่ยคู่ก็เป็นอายแ้ๆของอ่พ่อเลยแล้วพี่น้อง มือนีก็เห็ดปุนเนาะปจะร๋ยสเปยปเตรียมห้องอยู่ห้องกินนะ้เขาจะเอาไตัดน้วเขาเอาะัเตรียมอันนี้เอาผักกุ้เนี่ยย่าไเลยยทนด้คกยงเกรยลายดกมาเอาอีพีได้ปะป็งอันพอแล้วคัวีถั่วแล้วมันใ่แล้วถส่เนึ้ผักกุ้งนะสามแค่สม ต้องใช้อยู่หะแต่ทำโมมีอะไรนาานนะปูหนึ่งกระ่ายลายอย่างเล่า่ยตับแล้วนึงมาทุกคนเอ้สวไตอลรกนานาาปีหนึ่งิเชือหนึ่งพี่น้องสานทามเขาอันนี้เขาเอื้องันกะทามภูเขาเนาะเปุน่นแหละแต่ว่าบอได้เหตุตอนเสาก็เหตุตอนเสาร์นิได้ใส่บาตเหตุตอนเทียงค่ะเปลได้ใส่ได้ ไอ้ท uh, to <together> ี said, <know> store, ่ใส่บาทต้อนเทียงกำลังกินข้าวเสราแล้วมีบริการหนำขอ่าวไจ้เลยหนัข่าวนักย่างหนัตามน้ำอกข่าววานดีด้

กันังกระโกไงตัวนี้กระตดกน้อยกงมันบนะมันะกตกจะกระดิงกดีกว่าเลอกบวกเลยอันนี้คุบอกเอาถ้วยเจลเซีบอนพักน้ำนี่แต่บอพี่เวยเจลเซพักย,ยุเอาลงเ,เอาวงให้เขาดไป ต้นอาปัดใหญ่ลีกระตุกนะเนาะผมมาดูนก็เจ้าใหญ่ถาดไปถานํ้ำเลยเนาะพอดีแล้วเลยน้องันแม่ให่อันใหญ่ถาดแม่เถ่านไปอยู่กับอันถาดกัเถ่าเลยก็ดีเลยบบมีห้างเพิงบอก คือว่าม <c oughs> uh ีหางผึ mm. uh ่งแต่ก่อนไลมอาเมารวมกันมใช่แต่กนทันเดตาใช่แต่แ่ทันเดตาเอาบ่มีหางผึ่งหมแม่ฮะว่าชอมคนนะัม้ันเไ่ได้แลวจ๊คอนใช้บจ้พอดีเห็ดอัน ก็จะอยากยหายแต่ดนล้วพี่น้องเพราะว่าอันค้าบออันส่างอันนี่สาละหุงคำแต่ว่ามือนีก็ถือว่าพอดีเลยพี่น้องตะกี๋หน่ะกําแพงวัดอยู่บนนี่เป่าแม่น่ะมันยู่นอ้ยู่นอกวัดไ้ะกีะถาดนะตะกี้นะถาดอยู่เนาะเออ ตะกี้นะ่ะถัดน่ะอยู่นอกเราบัาที่นี่แลนข้าเจ้าเห็ดกัมแพงแลนดินนะหันนะครเขาข้าเจเ้ายับออกอีกเน,นาะเปิดน้องหา้ก็เลยแบบถัดมันอยู่กลางแบบน,นี้นะคอนตั้งแต่ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วแล้วพี่นอ้องเออขอทำจ้าของดินขายหนหนับห้เนาะเออแตกขากอาลินนอนตอนเด็กหน่อยเขาวน เอาเสียกวาวของนะเออเขาใส่แล้วนาะจอมถาดหลัดมาพอทันพี่น้องได้ใส่แล้วแล้วอันนี้เอากระดูกเงินแม่เถาเขาอันยวนกันกับเพาะเถาเออตตวเก่านาะแต่คัาอันนิ้แม่ตกเจี๊กลงนี้เนาะตัวนี้ต้องใหม่ต้น

จะบดเลยวันนี้แปลแล้วพี่น้องวันนี้รัดขึ้นว่าเขาเห็ดแล้วอะดไดพี่น้อง สองบึงวัดกันแป๊บหนึ่งเออเขาเทคานบนนี้เนาะคีดดินคิด <laughs> ดินสูงแห้งจนแนมหายังเบเห็น โคำบางนี่ิแล้วก็มีเียจุบเนาะพุกหอเอาเด้อมนยงมันเนาะถ้าตกทุกข์็ขอพทุกข์ถ้าสุขแล้วก็ขอจุชุบยิ่งยขึ้นไปด้วยเกินสาธุสาธุสาธุ Manisika patang samadhiyami. Kami sumischa jalawi ramani sikapatang samadhiyami. we ramani sikapatang samadhiyami. Mu zawada we ramani sikapatang samadhiyami. Surame raya majapema VE RAMANI SIKHAPATAM SAMATINYANI SUKRAMI LANYASHAK PAMATATANA VE RAMANI SIKHAPATAM TAMATINYANI SIKHMANI PANJAK SIKHAPATANI SILENA SUKATINGANTI SATU SILENA KOKATAM PATAN

มันมันลื่อมมาตวนาะคือแบบปรงบนท่านแต่อันนั้นก็คงมันลืมฉัว่ามันตีนชุ่แดวแล้วอือเออบุยแล้วพี่น้องกินข้าวเที่ยงวันนี้อาหาระแซ่บปะะแซ่บแซ่บออกมาข้าโง่งเนาะาเีอกเรยนหมวนะหมอเด้๋ยปาเด้อา แบแคบแคบแบดอะไรเหเห็ดบุญแล้วล่ะเขาให้ถึงเล็กถือไว้พวทุคนลูกก้าลาวอ่ะอันลูกส้าไหลแม่พันว่าลกขี่รถขึ้นพูนะมันจะเป็นเงานเล็กทั้งได้บอกว่าไปงานเป็นตะเกาเหล็กรถต่เกานั้นเหล็กรถหัออกมาแล้วเหล็กไทยอาหารเสริม เราหุ่นมากินตาม่าแบบนี้ก่อเลยทางนั้นไอ้ทางนั้นก่อนทางนี้เอาน้ำรังเโอชิวาดมักสอบแวนี่แหละคให้ผักว่าผมกดใจไล้ยเล้เอานี่ผักมาย่าจะไหวตัวรังงงงว่ะเอามาหนังโอสิยาเลยโอซิยานะเออทั้งุ่นได้จเราอันยัง แล้วแล้วก็ล่างถวยพี่น้องวันนี้ถวยบอลลายบันไดเนาะกัน <c oughs> งานดองสอปเปนสิตล้ายกว่านี้แจ๊กแยมได้พี่น้องเลยกัร <c> จ <oughs> ิว่ดดองเข,าข้าไปบดได้กินดองสอปเปก,กันยังบดได้กินแต่ว่าดองลูกสตูนมาทักกินได้กินก่อนล่างไปกรุงเทพยังอยู่อ่ <c oughs> คือประมาณนี้แล้วพี่น้องงาน,น,าานขุนบดไดใหญ่บันไดเนาะกานเห็นย่ามือเสาริได้ใส่บาทแต่ว่าตอนตอนแรงเอ้ตอนแรงวาสันตอนเที่ยงนะกาบดไดใส่บาดเนาะพี่ต่ถวาย อาหารทังการทาน้าเขาาอะพี่น้องเห็ดแล้วก็อุ่นใจเนาะแต่บอทานเห็ดก็ขึ้นนําอยู่พี่น้องเลยนอนก็จนฟันไปเลยเมื่อ่อนพี่น้องตั้งแต่เห็ดบุญแล้วหลักะมาสวรรค์เขตมาจอบเบืองลุงเรือวันยังคู่และอีกพ่อนะทุกคนก็คืออาการบอดีปันใดก็เมื่อยหายใจลําบากเนาะเอื่อว่าน้ำถั่วปอดบอกว่า ท่าที่หมอเ็นอธิบายอาการนะคือแบบไตนะทํางานบวปกตินะบัดเอ็นไขหรังเนาะนคือแบบว่าเก็ดแพอพนคนเจ็บนะเหนียวหนือรวอว่าบบเหนียวนะพี่น้องก็เลยแบบนําไปถ่วมปอดบันนี้นะก็เลยแบบเมื่อยแล้วก็หายใจยากเขาต้องใส่อ,ออกซิโจอยู่ของไอซีตลอดนะตั้งแต่เศร้าจนตอนนี้ก็ประมาณช่วงาแปดโมงเลยเนาะและ้วก็มี พี่น้องมากหลายคนนะส่วนหนึ่งกับนอนอยู่นี่หลัดกัไเดเมอร์นอนกับอีพ่อพีพ่อกับบนในนอนพี่น้องอีพ่อกับบ่ค่อยอนแข็งแห้งปันหดเนเมื่อยนะประมาณนี้เนาะทุกคนอาการก็น้าเป็นห่วงอยู่เนาะเพราะว่าเพ่นจะอยู่ของไอซียูตลอดนะมอพ่นให้เยี่ยมทีละสองคนคนหนึ่งนะกับเมื่อยเนาะสำหรับคลินิกะไปก่อนเด้อพี่น้องบัดมืออื่นก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะไป